สวัสดีครับอนุชาคอมพิวเตอร์วันนี้นะครับเราจะมาแจ้งให้ลูกค้าท่านทราบนะครับโดยซีผู้ติดตามนะครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็คือจะเป็น อี พี ที่สองนะครับซึ่ง อี พี ที่หนึ่งเนี่ยผมลงไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับก็คือสามารถให้ทุกท่านเนี่ยไปย้อนดูกันได้นะครับใน ยูทูป เอ่ย Facebook เอ่ยนะครับก็วันนี้นะครับมีทั้งหมดสองรายการสองรายการนี้จะเป็นรถขุดนะครับยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะครับจะถูกใจนะครับท่านรับชมหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอเชิญทุกท่านนะครับไปรับชมคลิปพร้อมกัน ไปกันเลย อ่านะครับสำหรับ อี พี ที่สองนี้หรือร้อยสองนะครับจะมีเข้ามาด้วยกันหมดสองรายการนะครับสองรายการนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่นะครับไซส์สี่ตันห้าตันนะครับเป็นรูปแบบตู้เก่งคู่นะครับ เพื่อไม่การรอช้าดีกว่าครับเราจะเข้าสู่รายการที่หนึ่งนะครับจะเป็นยี่ห้อคูโบต้านะครับเค้กหนึ่งหกหนึ่งนะครับขีดสามเป็นรถขนาดห้าตันนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ผมก็เสนออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับยังไงต้องขออภัยนะครับ สถานะนะครับมีการติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้มีการจองไปตั้งแต่ช่วงวันจันทร์นะครับช่วงมาสักหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มหลังจากที่ผมรีวิว อี พี ที่หนึ่งไปนะครับแล้วก็คือผมอ้างอิงนะครับมาถึง อี พี ที่สองนะครับว่าจะเข้ามาช่วงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมลูกค้าคิดว่าไม่รอช้านะครับคือโอนจองไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมแล้วนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับแล้วก็เข้าสู่นะครับรายการที่สองนะครับจะเป็นยี่ห้อนะครับโคมัสุรุ่นนะครับ พี ซี สี่ศูนย์ เจ็ด นะครับเป็นรถในตำนานนะครับที่มีความนิยมและมีการกล่าวขานกันเยอะมากๆนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับคือผมก็นะครับ เสนอขายอยู่ที่ หกแสน บาทถ้วนนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้สถานะนะครับก็มีการติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขออภัยด้วยครับ คือสำหรับรายการนี้นะครับก็มีการจองไปตั้งแต่ช่วงวันจันทร์นะครับวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมช่วงวันเวลามาสักสองทุ่มหรือสามทุ่มนะครับมีการจองเกลี้ยงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคือ อี พี ที่หนึ่งนะครับที่ผมรีวิวไปนะครับเค้กหนึ่งหกหนึ่งขีดสามคูโบต้านะครับตัวนั้นจองไปตั้งแต่ที่ผมลงคลิปนะครับและจะมีอ่าโกเบนะครับ เอส เค ห้าสิบ เอส อาร์ ขีดสามนะครับตัวนี้ที่มียังมีสถานะว่างอยู่แต่วันนี้นะครับคือขอแก้ไขเรื่องสถานะนิดนึงนะครับมีการติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดจองไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับช่วงประมาณสักเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับมีการจองไปเรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าสี่คันนะครับสี่คันช่วงเดือนกรกฎาคมที่เข้ามานะครับปัจจุบันนะครับมีการติดจองมาทั้งหมดนะครับปัจจุบันไม่ว่างนะครับไม่เหลือเลยนะครับไม่ว่างและไม่เหลือนะครับจะมีลูกค้านะครับคือบางคนนะครับเคยโทรหาผมนะครับว่าพี่ผมเมื่อไหร่นะคือผมจะไปดูรถได้ยังไงนะครับไปเช็ครถได้ยังไงนะครับแล้วจะซื้อขายกันยังไงตรงนี้ผมอึดอัดมากผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีจะแนะนำยังไงดีเพราะมาตรฐานคนเราแล้วเนี่ยเวลาจะซื้อขายเนี่ยมันต้องมาดูของดูรถอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเราก็เข้าใจแต่ตอนนี้คือมันช่วงสถานการณ์โควิดแล้วก็ต่อให้ไม่ใช่โควิดก็ช่างนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีลูกค้านะครับหลายๆกลุ่มที่เขารู้จักกับผมจริงๆเสพติดดูคลิปวิดีโอผมมาโดยตลอดนะครับยังไงผมก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับคือเขาดูมาตลอดจนเชื่อมั่นและไว้ใจเรานะครับกล้าโอนจองมาจำกับเรานะครับกล้าฝากเงินไว้ที่เรา คือคนกลุ่มเนี้ยคือเขาก็เลยไม่กลัวนะครับสามารถโอนโอนจองตัดหน้าคือคนที่ไม่รู้จักผมได้นะครับอย่างลูกค้านะครับที่เข้ามาหาผมใหม่ๆเนี่ยเพิ่งรู้จักในคลิปผมเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งสองวันสามวันหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยบางคนยังไม่รู้จักไส้รู้จักพุงผมเลยมันกลายเป็นว่าคือเขาก็เลยแบบไม่กล้านะครับที่จะจองมัดจำแค่อยากจะเห็นสภาพรถอยากจะเห็นอะไรอย่างงี้แต่จะปัญหาเนี่ยคือในช่วงจังหวะเดินทางนะเพราะว่าผมต้องบอกอีกนึง อ่าทุกศาสตร์อาชีพอะ ทุกศาสตร์อาชีพไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้างเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างอะคือเวลาจะไปจองจองแบบสร้างบ้านทำนู่นทำเนี่ยมันก็ต้องมีการวางมัดจำอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับวางมัดจำเพื่อจองจองเป็นสิทธิ์ของตัวเองนะครับซึ่งมันจะไม่มีทางจองปากเปล่าอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้คือลูกค้ากลุ่มที่คือเขาจะจองมัดจำผมเนี่ยคือเขากล้าโอนจองเพราะเนื่องจากว่าเขารู้จักผมคือเขาดูคลิปผมมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีบางคนดูไปสิบปีจนถึงณปัจจุบันคือผมเป็นมีตัวตนจริงนะครับมีมาตรฐานแบบนี้นะครับมีรูปแบบแบบนี้นะครับคือขายตรงไปตรงมาแบบนี้เขารู้จักผมอ่ะคือเขาเลยกล้าโอนจองแต่ลูกค้าบางกลุ่มที่ยังไม่รู้จักผมมากเนี่ยคือผมก็ต้องแนะนำนิดนึงว่าเป็นไปได้ก็คือยังไม่ต้องโอนจองหรอกครับก็คือเอาตามแบบหลักเกณฑ์สากลเลยคือเห็นรถเห็นอะไรเรียบร้อยแต่ตอนนี้ท่านก็พยายามเผื่อดูหลายร้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องดูร้านผมร้านเดียวอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อรถผมสามารถปรึกษาได้นะครับไม่ว่าจะท่านจะไปดูร้านไหนเพื่อนช่องจะขายอะไรก็ โทรศัพท์เข้ามานะครับสอบถามได้นะครับพี่อนุชารุ่นนี้ยี่ห้อนี้น่าใช้ไหมจุดติคืออะไรจุดบอดคืออะไรใช้แล้วจะมีปัญหารวนไหมและอย่างนี้คือผมไปดูรถเพื่อนเนี่ยชั่วโมงลงระดับเนี้ยนะครับคือต้องดูอะไรเป็นอันดับแรกคือเครื่องสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูยังไงปั๊มสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูยังไงตัวเดินดีไม่ดีดูยังไงนะครับราคาตัวเดินเสียข้างนึงเท่าไหร่ปั๊มเสียตัวนึงข้างนึงเท่าไหร่นะครับคือโครงเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือผมสามารถให้ข้อมูลให้ความรู้ได้ในสิ่งที่ผมรู้ในสิ่งที่ผมมีประสบการณ์อะไรที่ไม่รู้ผมก็จะพยายามไม่พูดเพราะคือผมไม่พูดได้พอยเวลาพูดได้พอยเนี่ยเวลานั้นคือมันจะไม่ตรงกันนะครับมันจะอาจจะมีปัญหานะครับทำให้ผมขัดแย้งกับลูกค้าท่านนั้นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชา ลุงเวเตอร์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
Kick.